รายการวิตามินธุรกิจ X SET ESG Experts Pool โดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ร่วมกับ SET ESG Experts Pool เครือข่ายบุคลากรด้านความยั่งยืนในภาคตลาดทุน จัดทำรายการนี้ขึ้นเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนให้แก่สมาชิกในตลาดทุน โดยในแต่ละ episode เราได้เชิญสมาชิกที่มีประสบการณ์ด้านความยั่งยืนในหลากหลายมิติจากองค์กรต่างๆ มาร่วมแลกเปลี่ยนกัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราได้จัดทำซีรีส์เรื่องการเปิดเผยข้อมูลด้านความยั่งยืน โดยเอา Pain Points หรือประเด็นปัญหาอุปสรรคในการทำงานมาคุยกัน และร่วมหาคำตอบจากมุมมองของผู้ปฏิบัติงานจริง สำหรับซีรีส์นี้จะเป็นเรื่องของอาชีพด้านความยั่งยืนในภาคตลาดทุนไทย หรือ อี เอส จี Professionals in Capital Market Landscape อี พี นี้นำเสนอในตอน ESG Lens คุณสมบัติจำเป็นของ Engineer ในปัจจุบัน โดยมีคุณกฤษ ลิลิตการตะกุล ผู้จัดการฝ่ายความยั่งยืนองค์กรบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน หนึ่งในสมาชิก SET ESG Experts Pool ร่วมพูดคุยกับพิธีกรของเราครับ คุณประภาสีพันธุจริยา ผู้จัดการส่วนบริหารความยั่งยืน บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณกฤษขอบคุณมากนะคะ ที่วันนี้ให้เอ่อให้โอกาสมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะ ขออนุญาตเรียกเป็นพี่กฤษ
ครับ
อ่าเป็นพี่กฤษนะคะ ปัจจุบันพี่กฤษทำงานอยู่ที่ไหนนะคะ
ก็บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนครับ
อ๋อในตำแหน่งหน้าที่อะไรเอ่ย
ก็ผู้จัดการด้านความยั่งยืนองค์กรครับ Corporate Sustainability
อ๋อดูสายตรงเลยทางด้าน sustain- sustainability เนาะ
ครับ
เออก่อนอื่นอยากจะให้เล่าถึงเอ่อธุรกิจในภาพรวมของบริษัทบ้านปูก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็บ้านปูมีธุรกิจอยู่ สาม ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนแรกเป็นใช้คำว่า Energy Resource ขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษ Energy Resource ก็คือธุรกิจพลังงานต้นน้ำนะครับก็ประกอบไปด้วยเหมืองที่เป็นเหมืองถ่านหินที่เป็นธุรกิจดั้งเดิมของบริษัท
อืม อืม อื ม
แล้วก็มีเรื่องของธุรกิจแก๊สธรรมชาตินะครับนั่นคือธุรกิจต้นน้ำที่ธุรกิจกลางน้ำก็เป็นใช้คำว่า
ค่ะ ค่ะ
energy generation ก็คือเอาสิ่งที่เกิดขึ้นในต้นน้ำเนี่ยมาผลิตเป็นพลังงานพลังงานในที่นี้ก็คือกระแสไฟฟ้านั่นเอง
อืม อืม
หรือเรียกง่ายๆก็คือเป็นโรงไฟฟ้าประเภทต่างๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้าที่ใช้เชื้อเพลิงที่เป็นดั้งเดิมฟอสซิลหรือว่าเชื้อเพลิงที่เป็น renewable นะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายจะเป็น
อืม
energy technology ก็คือเป็นการนำพลังงานมาประยุกต์ใช้ในรูปแบบต่างๆครับ ก็จะมีอยู่ สาม ส่วนหลักๆ energy resource energy generation แล้วก็
อื ม
energy technology ครับ
อืมแล้วนาเอ่อบทบาทหน้าที่ในความรับผิดชอบเนี่ยค่ะจะเกี่ยวข้องกับทั้งทุกทั้ง stream เลยไหมคะทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำในในลักษณะไหนบ้างอะคะ
ครับก็เนื่องจากผมอยู่ที่ บ้านปูในส่วนกลาง เพราะฉะนั้นก็จะได้มีโอกาสดูธุรกิจทั้งทั้งสามส่วนได้มองเห็นภาพรวมว่า
อื
ทั้งสามส่วนนี้ integrate กันเป็น
ม
value chain ขององค์กรเนี่ยได้ครบถ้วนรอบด้านแค่ไหนอย่างไรครับ
อืมก็คือเอ่อทำงานเหมือนเป็นของ corporate อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ดูตลอดแสดงว่าต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยก็จะเป็นคนละคนละบริษัทย่อยเปล่าคะหรือว่า
ใช่ครับ แล้วก็อยู่ในบางครั้งก็อยู่ในคนละประเทศด้วยครับ
อืม
เพราะฉะนั้นบ้านปูมีธุรกิจอยู่ใน
อืม
เก้า ประเทศหลัก ก็จะบางประเทศก็จะเป็นต้นน้ำเท่านั้น
อ๋อ
บางประเทศก็มีทั้งต้นน้ำกลางน้ำบางประเทศก็มีจนมาถึงตัวปลายน้ำที่เป็น Energy Technology ด้วย
อืมอยากให้เล่าถึงลักษณะการทำงานน้องๆที่สนใจงาน Sustain ต้องฟังดีๆแล้วนะคะ
ครับ
ลักษณะการทำงานของต่อหน้าที่ของ Sustain เนี่ยค่ะ มันต้องทำยังไงบ้างอะคะหรือเกี่ยวข้องกับความกว้างขนาดไหนอะคะ
อืมก็จริงๆก็เริ่มจากภาพของเอ่อเราเราเคยมีคำว่า stakeholder เนาะเรามีคำว่า stakeholder ผู้มีส่วนได้เสียขององค์กร
อา ต้องเริ่มจาก Stakeholder ก่อนค่ะ
ก็เริ่มจาก stakeholder ก็คือเราต้องทำความเข้าใจว่า stakeholder เนี่ยมีความคาดหวังหรือมีมีความคิดเห็นเกี่ยวกับองค์กรอย่างไรในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านด้านดีหรือด้านที่อาจจะเป็น
อืม
negative ก็ทั้งสองด้านที่รอบด้านนะครับเพื่อเพื่อนำความคิดเห็นข้อคิดเห็นต่างๆของ
ค่ะ
stakeholder เนี่ยเข้ามาว่าแล้วองค์กรจะบริหารจัดการอย่างไร เพื่อตอบสนองทาง
อืมๆ
stakeholder นั้น แล้วก็ดำเนินธุรกิจไปได้อย่างต่อเนื่องราบรื่น
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้น ได้ได้มาซึ่งจาก stakeholder แล้วก็เอามาเข้ามาในองค์กรว่าบริหารจัดการอย่างผมไม่ได้อยู่ในหน่วยงานที่เป็นเรียกว่าสาย
อืม
operation โดยตรงที่เป็นปฏิบัติหน้างาน เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการประสานกับหน่วยงานที่เขาดูทางด้านของ operation
อืม
ที่อยู่ที่หน้างานเพื่อให้ ทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อให้องค์กรตอบสนองต่อผู้มีส่วนได้เสีย แล้วก็ได้ในส่วนของลูกค้าด้วยว่าตอบสนองต่อทั้งลูกค้าและผู้มีส่วนได้เสียนั่นเอง เพราะนั้นก็เป็นการมองที่รอบด้าน และหลังจากนั้นก็ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นการเก็บข้อมูลครับ ข้อมูลก็เป็นข้อมูลผลการดำเนินงาน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นด้าน operation หรือว่าจะเป็นด้านความยั่งยืนด้าน อี เอส จี เพื่อกลับมารายงานให้กับผู้บริหาร
อืม
เพื่อกลับมารายงานย้อนกลับมาที่ผู้มีส่วนได้เสียนั่นเอง ในรูปแบบอาจจะเป็นเว็บไซต์ หรือว่ารายงานในรูปแบบต่างๆ ที่เริ่มมีความหลากหลายมากขึ้นในปัจจุบันครับ
อืมก็คือต้องฟังเสียงของผู้มีส่วนได้เสียก่อน แล้วก็เอามา เอ่อสู่การปฏิบัติที่ภายในองค์กรตอนนี้พอจะขยายความได้ไหมคะว่าในมุมของ
ใช่แล้ว
E มุมของ S หรือมุมของ G เนี่ยค่ะเอ่อตัวหลักๆของแต่ละด้านเนี่ยที่ทาง Sustain ต้องดูแลเนี่ยมันจะไปลงลึกถึงขนาดไหนอะคะ
จริงๆในแต่ละบริษัทคำความเป็น อี เอส จี ก็อาจจะแตกต่างกันครับ
อืม
ขึ้นอยู่กับลักษณะการดำเนินธุรกิจเนาะ
อือฮึ อาค่ะ
อย่างของของบ้านปูเป็นธุรกิจพลังงาน การที่ทำดำเนินการธุรกิจเนี่ยบางอย่างก็จะมีผลกระทบอาจจะมีความผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้ถ้าบริหารจัดการไม่ดี
อืม
เพราะฉะนั้นด้านสิ่งแวดล้อมตัว E environment ก็เป็นตัวหลักเรียกว่าอาจจะครึ่งหนึ่งเลยในใน
อืม
อี เอส จี ครับ
อืม
ถัดมาก็คงเป็นตัว S ตัว S เนี่ยก็เช่นพนักงานชุมชนรวมถึงอาจจะมีเรื่องของผู้รับเหมาด้วย
อืม อืม
เพราะบางครั้งกิจกรรมการผลิตืก็ไม่ได้ดำเนินการโดยโดยองค์กรทั้งหมดก็ผ่านทางผู้รับเหมานะครับ
อ ม อืม
เพราะฉะนั้น S ในส่วนนี้ก็สำคัญ
อืม
ท้ายที่สุดตัว G เนื่องจากว่าลักษณะของธุรกิจพลังงานเนี่ยจะมี regulator มาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นตัว
อืม
G เนี่ยถูกถูกบริหารครอบคลุมอยู่ใน regulator เขาช่วยเราบริหารจัดการอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นภาพของตัว G ก็อาจจะ เรียกว่าลดทอนลงมานิดนึงเมื่อเทียบกับ environment ในส่วนเริ่มต้นครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะมีความสัดส่วนที่แตกต่างกันไปแล้วแต่ธุรกิจครับ
อืมได้ข่าวว่ามีอยู่ต่างประเทศด้วยอันนี้ scope งานเนี่ยเราจะต้องไปต่างประเทศไปดูด้วยไหมคะ
แน่นอนครับก็คืออย่างที่เกริ่นว่าต้องไปเข้าใจ stakeholder stakeholder นั้นอยู่ที่ต่างประเทศนั้นแน่นอนก็จะต้องมีแต่ก็มีทีมงานที่คอย
อ๋อ
support อยู่ที่ต่างประเทศนะครับเพราะบางครั้งก็ต้องใช้ภาษาท้องถิ่นถึงจะเข้าใจว่า stakeholder นั้นๆเนี่ยเขาต้องการอะไรเนาะแล้วก็แล้วก็นำมาที่ส่วนกลางนะครับแล้วก็บริหารจัดการในขณะเดียวกันตอนตอนท้ายที่บอกว่าต้องมีการ
อืม
เรียกว่ามอนิเตอร์ผลการดำเนินงาน
อืมอืมอืม
ติดตามอย่างใกล้ชิดก็ต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งกลับไปที่ operation เพื่อตรวจสอบว่าผลการดำเนินงานของเขาเนี่ยเป็นไปตามที่เขาเรียกว่ารายงานมาตามสายบังคับบัญชาแค่ไหนอย่างไรหรือว่ามีการปรับปรุงอะไรที่เป็นไปตามเป้าหรือมีการตั้งเป้านะครับที่ชัดเจนไหมอย่างไรหรือว่าเขาต้องทำอะไรเพิ่มเติมเพราะนั้นก็ก็กึ่งกึ่งเป็น audit แต่ว่าเป็นเป็น
อื ม
audit ในเชิงของ อี เอส จี ก็เป็นก็ว่าได้ครับ
โอ้ แอบถามทีมใหญ่ไหมคะ
ในในส่วนกลางมีไม่เยอะครับมีแค่ประมาณสามคนนะครับ
อืม
แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้เกริ่นว่ามีทีมที่ support ที่เป็นระดับท้องถิ่นด้วยที่เขาก็เรียกว่ามีมีมีทีมที่อยู่ในท้องถิ่นที่ช่วย
อืม
support เรามีอีกชั้นหนึ่งครับก็ก็จะอยู่ในหลักสิบคนถ้ามองภาพรวมของขององค์กรครับที่ทำงานสายนี้
อืม เพราะดูเหมือนว่างานของ อี เอส จี เนี่ยค่ะมันจะไม่ใช่งานที่มันเอ่อตรงกับงานลักษณะที่เขาทำในปัจจุบัน ใช่ไหมคะตอนนี้มันมีความยากไหมคะกับการที่จะต้องไปประสานงานกับแต่ละกลุ่มของผู้มีส่วนได้เสียเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยเข้าใจในความเป็น อี เอส จี หรือว่าเป็นสิ่งที่เขาจะต้องทำเพื่อตอบสนอง อี เอส จี อย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าเป็นเป็น challenge ของคนที่ทำงานในด้านนี้เลยครับว่า
อืม
challenge เลยว่าทำอย่างไรให้คนที่เขาอยู่หน้างานซึ่งเขาก็อาจจะมี โฟกัสที่แตกต่างจากเราเนาะมุมมองที่แตกต่างกันไปทำยังไงให้เขาก็ลองหันมามองอีกด้านหนึ่งที่เขาอาจจะไม่เคยมองมาก่อน
อืมค่ะ อืม
นั่นก็นั่นคือ challenge เลยครับแล้วก็ถ้าทำได้ก็จะเป็นจุดที่เรียกว่าเป็นจุดสำเร็จของการดำเนินงานด้านความยั่งยืนขององค์กร ครับ
อืมอันอื่นยังไม่รู้นะแต่รู้แต่ว่าตำแหน่งเนี้ยจะต้องเป็นผู้ประสานสิบทิศเลย
แน่นอนครับ
ใช่ไหมคะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีวิธีการเอ่อดีลที่แตกต่างกัน
ครับ
ใช่ไหมคะเอ อย่างนี้ คนที่ทำงานตำแหน่งเนี้ยค่ะจริงๆต้อง เรียนจบมาทางด้านไหนอะคะ
ก็ทุกวันนี้ไม่มีคณะไหนที่สอนด้านนี้โดยตรงเนาะก็อย่างผมเนี่ยจบวิศวะครับ
อ้าว
ก็เรียกว่าไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยถ้ามองภาพกันกว้างๆไม่ได้เกี่ยวข้องเลยกับสายงานด้านนี้แต่ก็ได้มีโอกาสที่อยู่ในคนที่ดูแลด้านนี้ครับ
อืม ขอโทษค่ะเป็นวิศวะทางด้าน
เคมีครับ
เป็นวิศวะเคมีนะคะ มาทำงานมาทำมาทำงานทางด้านความยั่งยืน
ครับ
ต้องปรับตัวเยอะไหมคะ เพราะดูเหมือนกับว่าที่เราเรียนมาสายของเป็นวิศวะเคมีเหมือนกัน
อืม
ถ้าเกิดเรียนมาทางด้านสายเนี้ยเราจะอยู่กับเรื่องของเครื่องจักรอยู่เรื่องของการ optimize อยู่เรื่องของเอ่อ process ต่างๆ
ใช่เลยครับ
ใช่ไหม ชีวิตของ อี เอส จี มันห่างจากเรามากพอสมควรเลย
ครับ
ปรับตัวเยอะไหมคะ
ช่วงแรกเยอะครับอย่างถ้าใน อี เอส จี ตัวที่ใกล้สุดคงเป็น E คงเป็น environment เพราะว่าเราต้องเรียกว่าปรับปรุงเครื่องจักรเพื่อให้ประสิทธิภาพการผลิตดีที่สุดซึ่งแน่นอนในเชิงของ
อืม
environment มันก็มันก็อาจจะตามมานะครับเป็นเป็นเหมือนส่วนเสริมนะครับถ้าถ้ามองในมุมนั้นในการถ้ามามองด้าน
อืม ค่ะ
social กับ governance นี่ไกลตัวเลย เราคุยกับคนบางทีเราคุยกับเครื่องจักรมากกว่าคุยกับคนเนาะถ้าในในยุคยุคหนึ่งแต่ไงกันพอเรามาอยู่สายงานด้านนี้เราต้องคุยกับคน
ใช่ไหม อืม
คนนั้นอาจจะเป็นพนักงานคนคนนั้นอาจจะเป็นชุมชนหรืออาจจะเป็น
อืม
พนักงานของผู้รับเหมา ทำยังไงที่
อืม
จะพูดคุยกับเขาด้วยด้วยภาษาเดียวกับเขาที่ไม่ใช่ภาษาเครื่องจักรอีกต่อไป ครับนั่นนั่นคือความท้าทายในช่วงแรกๆที่ที่ปรับจาก
ใช่ ใช่ใช่
วิศวะมาเป็นส่วนนี้เลยครับ
มันเป็นความท้าทายของอาชีพเราจริงๆ
ครับผม
ใช่ไหมคะตอนนี้เนี่ยเข้าใจว่ามันจะต้องมีการไปเรียนรู้ศาสตร์เพิ่มเติมเยอะเลยอะ ใช่ไหมไม่แน่ใจว่าทางคุณกฤษเนี่ยดูแลทางด้านพวกการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตรงๆด้วยเลยไหมคะ
ครับก็เรียกว่าอยู่ในกระบวนการตั้งเป้าหมายขององค์กรตั้งเป้าหมายในการลดก๊าซเรือนกระจกขององค์กรแต่ว่าคนที่ดำเนินการเพื่อลดจริงๆเนี่ยเขาอยู่ที่ หน่วยปฏิบัติงานเนาะ
อืม แต่ว่าหน่วยทางด้านหน่วยงานนี้ก็จะเป็นคนที่ตั้งเป้าเนาะ
ครับ ครับ
อืม
แล้วมีแล้วก็จะเป็นการเรียกว่าตั้งเป้าในระดับองค์กรใหญ่แล้วก็นำเป้านั้นไปขยายผลลงไปที่ระดับ
อืม
บริษัทลูกแต่ละบริษัทแต่แต่ละบริษัทลูกก็อาจจะมีไซต์งานย่อยๆแล้วเขาก็ค่อยๆลงไปถึงระดับของปฏิบัติการครับ
อืม ถ้าถามมุมสามมุมไม่ว่า E ไม่ว่า S ไม่ว่า G มุมไหนหนักใจ สำหรับคุณกฤษน่าหนักใจมากที่สุดเป็นเรื่องอะไรคะ
ถ้าถ้ามองย้อนไปตอนตอนเริ่มใหม่ๆคิดว่าด้าน S อย่างที่บอกว่าเราคุยกับเครื่องจักรมา เรียกว่าครึ่งชีวิต <laughs> แล้วเรากำลังเปลี่ยนมาคุยกับคนที่คนที่มีความหลากหลายด้วยคนที่
อืม
ที่พูดกันอาจจะคนละประเด็นมองคนละมุมครับเพราะฉะนั้นด้านคนคือด้านที่ค่อนข้างสำคัญมากที่สุดเลยครับ
อืม อืมมีเทคนิคไหมคะว่าเราจะเข้าไปหาคนแต่ละกลุ่มเนี่ย มันมีทริคหรือมีเทคนิคไงบ้างที่จะให้เราเข้าไปแล้วเราสามารถที่จะ ไปทำงานได้ให้มันสำเร็จอ่ะ อืม
คือส่วนตัวโชคดีที่ที่ ในช่วงแรกๆของการทำงานเนี่ยมีโอกาสทำงานกับหัวหน้าหลายๆท่าน ที่ที่เขาที่เขาเปิดโอกาสให้ให้เราทำงานผ่านการที่เขาตั้งคำถามครับเพราะนั้นเวลาที่ลักษณะคำถามที่ที่เรียกว่าเปิดโลกก็คือคำถามว่าคำถามว่าถ้าเราทำแบบนี้คิดว่าคนนู้นน่ะเขาจะมองยังไง
อืม อื
เพราะฉะนั้นในในมุมถ้าเรามองมองยศมองณวันนี้ก็คือเขากำลังถามเราว่า
ม
stakeholder เนี่ยมองยังไงกับสิ่งที่องค์กรทำอยู่ สิ่งที่เราทำอยู่
อืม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 
นั่นเองครับคือณวันนั้นอาจจะยังไม่เข้าใจคำว่า stakeholder แต่ว่ามองย้อนไปเนี่ยคือใช่เลยคือหัวหน้าท่านนั้นเนี่ยกำลังบอกว่าเวลาที่คุณทำงานอะไรสักอย่างเนี่ยคุณต้องมอง stakeholder ของคุณให้รอบด้าน ว่าเขากำลังมองเรื่องนั้นอย่างไร
อืม
ผมยกตัวอย่างเรื่องของอ่า ตอนเริ่มงานใหม่ๆ ได้รับโปรเจกต์การปรับปรุงระบบการเก็บข้อมูลขององค์กร ในการปรับปรุงระบบขององค์กรก็
อืม
เริ่มจากการที่ต้องมีคนกรอกข้อมูลเนาะที่คนกรอกข้อมูลก็อาจจะอยู่ที่
อืม
site แล้วเราก็เป็นคนดีไซน์ระบบ
ค่ะ อืม
แล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่ใช้ระบบก็คือเช่นผู้บริหาร
อืม
หรือนอกเหนือจากผู้บริหารก็อาจจะเป็นคนที่ตรวจสอบ อาจจะเป็นในมุมของ internal audit หรือว่าเป็น third party audit ก็ตาม เรากำลังทำความเข้าใจทั้งในมุมของคนกรอก
อืม
แล้วก็คนใช้ข้อมูล แล้วเราก็ต้องเข้าใจทั้งสองด้านเพื่อดีไซน์ระบบขึ้นมา
อืม
ก็ก็เรียกว่า ได้ได้มีโอกาส ทดลองเรียกว่า mini stakeholder engagement ในเวลานั้น แล้วก็ได้ได้ขยายผลให้เป็น stakeholder ที่รอบด้านในในณวันนี้ครับ
โอ้น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะตอนนี้มีน้องๆที่ฟังอยู่ที่เป็นเอ่อ engineer นะคะและสนใจที่จะอยากมาทำงานในลักษณะแบบนี้เอ่อคุณกฤษมีคำแนะนำสำหรับน้องๆที่กำลังจะเข้ามาสู่สนามของการทำงาน หรือว่าน้องๆที่อยากจะเปลี่ยนงานมาทำงานทางด้านสายงานนี้ค่ะว่าควรจะมีการเตรียมตัวยังไงเพื่อที่จะสามารถเข้ามาทำงานในเอ่องานลักษณะแบบนี้ได้
ครับผมผมอยากให้ลองมองเป็นตัว
ค่ะ
T ผมใช้ใช้คำว่าตัว T ครับคำว่าตัว T คือเรามีเรามีความรู้เฉพาะด้านที่ลึกลงมาในแนวตั้งของตัว
อืม
T เนาะแล้วแล้วตัว T ก็มีแนวนอนที่อยู่ด้านบน แน่นอนก็คือการมองรอบด้านนั่นเอง เพราะฉะนั้น ทุกคนที่อยู่ในสาย เช่นวิศวะ หรือแม้แต่วิชาชีพอื่นๆ
อืม
ก็จะมีตัว T ของตัวเองที่ค่อนข้างลึกอยู่แล้ว แต่ทำยังไงที่เราจะมองให้ตัว
อืม
T ด้านแนวนอนเนี่ยขยายขอบเขตกว้างขึ้น
อืม
จริงๆ ในตอนที่เราเรียนในอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็มีวิชาเลือกหรือว่าอาจจะเป็นวิชาวิชาบังคับเลือกเช่นเช่นอย่างคนเรียนวิศวะเนี่ย
วิชาบังคับเลือก
จะโดนบังคับเลือกเช่นสิ่งแวดล้อมจะมีอย่างน้อยวิชาหนึ่งสิ่งแวดล้อมจริงๆแล้วก็ถูกเหมือนบังคับเลือกแล้วแต่ว่าก็จะมีวิชาเลือกอื่นๆอาจจะอยู่คณะอื่นๆ
อืม อ่าใช่ มีหนึ่งวิชาเนาะอืม
ที่ได้มีโอกาสขยายตัว T แนวนอนนะครับ
อืม
ในการที่พูดคุยกับคน ประสานงานกับคนหรือว่าหรือว่าด้านอื่นๆ
อืม
ที่ทำให้ เรามองรอบด้านมากขึ้น ที่ทำให้รู้ว่าเราควรจะติดต่อประสานงานกับคนลักษณะที่แตกต่างกันเนี่ยได้อย่างไรให้ราบรื่น ผมว่าการที่ได้ฝึกอย่างเงี้ยตั้งแต่ตอนที่เรียนหนังสือเนี่ยจะช่วยให้
อืม จะช่วยได้
ได้เลยครับในการที่เราเวลาเข้ามาทำงานจริง
อืม
ๆ ครับ
อืมอืมแล้วนอกเหนือจากทักษะของการสื่อสารกับคนที่เป็นกลุ่มต่างๆหลากหลายคณะก็ช่วยได้เนาะ แต่นี้ในศาสตร์ของวิชา มีอะไรบ้างที่น้องๆน่าจะต้องมีการเตรียมตัวล่วงหน้าเข้ามาถึงปั๊บจะได้ไม่สตัน เรื่องนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย
เนื่องจาก อี เอส จี เนี่ยมันเป็นการมองรอบด้าน เพราะฉะนั้นหนึ่งหนึ่งในศาสตร์ถ้าถ้าถ้าสมมุติเราเป็นคนสายวิทย์ หนึ่งในศาสตร์หนึ่งที่ผมมองว่าน่าจะเรียนรู้คือศาสตร์ทางด้านของการเงิน
อ่า
เพราะว่าการที่เราเข้าใจการเงินจะทำให้เราสามารถ เรียกว่าเรา ใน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 ด้านความยั่งยืนเนี่ยเรามีการพูดถึงคำว่า impact และ impact นั้น
อืม
impact ที่ดีควรจะเป็น impact ที่เป็นตัวเลขนะครับ
ตัวเงินอืม
และ impact ที่ดีกว่าตัวเลขก็คือตัวเงินนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถเปลี่ยน
อืม
impact จากจากคำอธิบายมาเป็นตัวเลขจากตัวเลขมาเป็นตัวเงินเนี่ยเราจะสื่อสารกับคนอีกหลายๆกลุ่มได้เข้าใจมากขึ้นไม่ว่าจะอาจจะเป็นชุมชนหรืออาจจะเป็นผู้บริหารหรือว่า
อืม
หน่วยงานภาครัฐก็ตามครับเพราะนั้นเพราะนั้นศาสตร์นี้เป็นศาสตร์ที่ผมว่าน่าสนใจแล้วน่าเรียนรู้ครับ
เข้าทางเลยเนาะเพราะว่า Engineer ส่วนใหญ่จะชอบตัวเลข
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการที่มา ทำความเข้าใจกับเนื้องานแล้วเปลี่ยนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ผลตอบแทนหรือว่า เอ่อ impact ของตัวเนื้องานตัวนี้ให้กลายมาเป็นตัวเลขแล้วกลายมาเป็นตัวเงินได้ตรงนี้จะทำให้สามารถทำงานนี้ได้ อย่างบรรลุวัตถุประสงค์
ใช่เลยครับ
นะคะโอ้วันนี้เราได้ความรู้มากมายเลยค่ะจากคุณกฤษนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกฤษมากเลย
ครับ
นะคะที่มาร่วมแชร์นะคะ ยังมีพี่ๆที่มี ความรู้ทางด้าน อี เอส จี จะมาแชร์กับเราอีกหลายท่านนะคะสำหรับท่านต่อไปจะเป็นใครต้องติดตามใน episode ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ